กลับมาเมืองไทยค่ะดูเรื่องราวที่พิษณุโลกค่ะเรื่องของยายเปรี้ยววัย 68 ปีที่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างพาลูกชายไปฟอกไตสัปดาห์ละ
ครับ
3 ครั้งแล้วก็เคยเกิดอุบัติเหตุมาโดนรถเฉี่ยวชนเพราะว่าจริงๆแล้วคุณยายเนี่ยตามองเห็นไม่ถนัดข้างหนึ่งแล้วก็ขี่รถไม่ค่อยเก่งก็เลยนี่ต้องทำป้ายแบบนี้ติดไว้ชัดๆเลยโปรดระวังอย่าชนยายยายขับรถไม่เก่งยายจำเป็นต้องพาลูกพิการเดินไม่ได้ไปฟอกไตอาทิตย์ละ3
ฮะ
ครั้งยายมาจากบางกระทุ่มยายอายุ 68 ปีแล้วยายตาไม่ดีอย่าชนยายก็มีคนผ่านไปประสบพบเจอตอนที่คุณยายขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้พอดีนะคะก็เลยถ่ายภาพไว้แล้วก็มาโพสต์ลงในโลกออนไลน์ผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าช่างตักช่างไฟเมืองตะเข้บอกว่าสงสารคุณยายจังเลยดังนั้นใครผ่านเส้นทางเนี่ยให้ระมัดระวังหน่อยนะเส้นทางบางกระทุ่มวังน้ำคูบ้านใหม่วัดพริกพิษโลก ผู้สื่อข่าวไปหายายเปรี้ยวถึงบ้านเลยบ้านยายอยู่บ้านบางกระทุ่มนะคะยายเปรี้ยวสุขแสงอายุ 68 ปีกำลังดูแลปรนนิบัติทำกายภาพบำบัดให้กับลูกชายคนเล็กนายอาทิตย์สุขแสงวัย 37 ปีอยู่คือมีอาการเส้นเลือดในสมองแตกทำให้ร่างกายเป็นอัมพาตซีกซ้ายแล้วก็ป่วยเป็นไตวายด้วยนะคะยายเนี่ยบอกว่ามีลูก 5 คนลูกสาว 4 ลูกชาย 1 ลูกชายเนี่ยเป็นลูกชายคนเล็กเลยนะคะรักษาตัวอย่างนี้มา
ครับ
2 ปีแล้วยายต้องพาไปฟอกไตที่โรงพยาบาลพุทธชินราชกับโรงพยาบาลรวมแพทย์อาทิตย์ละ 3 ครั้งเดินทางแสนยากลำบากเพราะว่ายายเนี่ยตามองไม่ค่อยเห็นข้างหนึ่งหลังก็ปวดเพราะว่าเคยถูกควายไล่ขวิดจนบาดเจ็บนะคะที่ผ่านมาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างพาลูกชายไปหาหมอเคยเจอรถยนต์เบียดบ้างชนท้ายมั่งถึงขั้นตกข้างทางก็เคยมีต้องให้ลูกชายเนี่ยซึ่งป่วยเนี่ยคอยช่วยดูทางให้ยายเพราะยายเห็นชัดได้แค่ข้างเดียวเองมันก็ทำให้กะระยะผิดพลาดได้นะคะแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปกลับโรงพยาบาลเนี่ยคุณผู้ชม
อืม
80 กว่ากิโลเมตรต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่นะคะก็เลยตัดสินใจทำป้ายไวนิลนี้ใหญ่ๆเลยมาติดเอาไว้ให้คนที่มองเห็นป้ายได้ระมัดระวังส่วนลูกชายนายอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อน ก็ทำมาหากินทำงานอยู่โรงงานที่ชลบุรีพอกลับมาเยี่ยมแม่ที่บ้านจู่ๆปวดหัวแล้ววูบไปเลยนะคะพบว่าเส้นเลือดในสมองแตกร่างกายเป็นอัมพาตไปครึ่งซีกแล้วซ้ำร้ายก็ยังมาป่วยเป็นโรคไตอีกค่ะ
ก็ไม่เป็นไรตอนนี้นะ
แล้วป้ายหลังรถนี่ใครเป็นคนทำนะใครเป็นคนติด
จ้างเขาเขียนก็กลัวรถจะชนเขามาข้างหลังเขาได้รู้ว่าเอายายจำเป็น แล้วเขาไม่รู้ว่ายายขับเกะกะมายังไง
อืม อืม
บางคนเขาก็ดีเขาก็ชะลอให้หลีกให้บางคนก็เฉี่ยวเลย
อืม
วันนี้ก็ปาดไปเลย
ครับ
ใจเสียเลยวันเนี้ย ปาดไปหน่อยเดียว
อืม เรามองไม่ค่อยเห็นทางหรือยังไงครับคุณยาย
แบบรถมันแซงมาแล้วขี่มันโกงเนี่ย เกือบจะปาด
อืม
นั่นไปเลย
ครับ
แล้วตาไม่ดีด้วยลูกต้องบอก
อืม ครับ
แม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟแดง
อืม
เขารับส่งก็ดีแม่ไม่ต้องพาเราไปไง
อืม
หรือมีใครจ่ายค่าเหมารถอะไรเงี้ยพอเงินค่าใช้จ่ายเยอะอะ
ครับ ครับ เคยแบบประสบเหตุที่ว่ารถชนท้ายแล้วรถอะไรอย่างงี้มีมั้งไหมฮะ
แค่เฉียวๆเฉย
เฉียวนะฮะ
ครับเราก็หลบพ้น
พอเฉียวบ่อยเนี่ยคราวนี้ก็เลยติดป้ายไวนิลเตือนเลย
อืม
วันนี้ก็โดนอีก
มันเบียดไง
ครับ
ถามว่ามีใครมาช่วยเหลือคุณยายหรือยัง มีแล้วค่ะปภ.เอ่ยสำนักงานประกันสังคมอบจ.พิษณุโลกอบต.ท้องถิ่นช่วยเหลือกันมาพอสมควรแล้วนะคะแต่ว่าที่ลำบากอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องการเดินทางคุณอาทิตย์เนี่ยบอกว่าห่วงแม่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยจะแข็งนะคะอายุก็มากแล้วเคยเปลี่ยนวิธีไม่ไปแล้วมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเหมารถยนต์ก็ไม่ไหวมันแพงนะคะเพราะว่าต้องไปโรงพยาบาลอาทิตย์ละ3ครั้งดังนั้นใครอยากจะเมตตาช่วยเหลือนะคะเขาก็ฝากหมายเลขโทรศัพท์มาว่าโทรศัพท์ไปสอบถามกันได้ว่าเขาต้องการความช่วยเหลือด้านไหนนะคะที่ 0631356643 และที่แปลกก็คือยายเปรี้ยวเนี่ยที่บอกว่ามีลูก5คนลูกสาว4ลูกชาย1ใช่ไหมคะลูกสาวเสียชีวิตไปแล้ว2คนจากอาการเส้นเลือดในสมองแตกและเนื้องอกในสมองค่ะลูกชายนี่ก็ที่ป่วยอยู่ตอนนี้ก็เพราะว่าเส้นเลือดในสมองแตกเหมือนกัน
ครับ เนี่ยความทุกข์ของคนยากคนจนนะฮะ